ไปกันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ได้ร่วมกับบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด พัฒนาสู่เมืองมหาวิทยาลัยอัจฉริยะ ศูนย์กลางวิจัยและนวัตกรรมด้าน ไอ ซี ที ภาคอีสานค่ะ ที่สุรสัมมนาคารเทคโนธานีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับนายวรวิทย์จำปาชัยศรี รองประธานอาวุโสธุรกิจ Enterprise บริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด โดยมีคณะผู้บริหารของทั้งสองฝ่ายร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือทั้งสองฝ่ายก็จะได้ร่วมกันดำเนินการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สอดคล้องตามยุทธศาสตร์การบริหารงานทั้งสององค์กร ในการพัฒนากำลังคนคุณภาพ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิชาการ การพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ทั้งทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านบริหารจัดการเทคโนโลยี หลักสูตรระยะสั้นเป็นต้นค่ะการเสริมทักษะด้าน Enterprise Academy และ ไอ ซี ที Talent Alliance นะคะ แก่บุคลากรและนักศึกษาผ่านการจัดฝึกอบรม สัมมนาเชิงปฏิบัติการในโปรแกรม Huawei Authorized Information and Network Academy เอส ซี ไอ เอ การรับนักศึกษามทส เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ หัวเว่ย ไอ ซี ที Academy นะคะ อย่างเช่นการแข่งขัน หัวเว่ย ไอ ซี ที งานหัวเว่ย ไอ ซี ที Job Fair ผ่านศูนย์การเรียนรู้ Learning Center ที่สุรสัมมนาคาร มทส ค่ะ เพื่อการพัฒนาเมืองมหาวิทยาลัยอัจฉริยะ Next Generation Campus เต็มรูปแบบสำหรับมทส ส่งเสริมการใช้ ไอ ซี ที ไม่จำกัดเพียงแค่ Cloud Computing นะคะ วางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Internet of Things นะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกด้านการเรียนการสอน การพัฒนาห้องเรียนอัจฉริยะ การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะ ด้วยเทคโนโลยี ห้าจี ที่พัฒนาขึ้นมาโดยคณาจารย์และนักศึกษา ส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้น เป็นศูนย์กลางความเป็นเลิศสำหรับเมืองอัจฉริยะเต็มรูปแบบสู่ Smart City Hub ในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ การวิจัยพัฒนานวัตกรรม การฝึกอบรมด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร โดยเฉพาะพื้นที่นครชัยบุรีนะคะ และก็ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ